สกุลนะครับ และเอกสารการลาออกจากราชการในกรณีที่ท่านเป็นข้าราชการหรือพนักงาน หรือลูกจ้างของ สำหรับรายละเอียดอย่างอื่นให้ท่านกรอกให้หมดนะครับแล้วก็เหลือเวลาเอาไว้นะครับเวลาก็จะเป็น ส่วนเอกสารต่างๆท่านมาแล้วนะครับให้ท่านเอาเอกสารมาตรวจ ให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ก็ขอให้ท่านรับรองสำเนาให้ถูกต้อง อ่ารับรับรองสำเนาถูกต้องนะครับกับเอกสารเหล่านั้นนะครับกับวุฒิการศึกษา นะครับวุฒิการศึกษา ถึงจะไม่แน่ก็ให้ระบุไว้ด้วยนะครับให้ระบุไว้ว่า วุฒิการศึกษาจบชั้นมาแล้วนะครับผู้ที่จะมาสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่าน นำเอกสารมาเจ้าหน้าที่เราตรวจสอบหลักฐาน เอกสารในการรับสมัคร
แก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก ต้องระวังจำคุกจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน
อร่อยไหม จริงอ่ะ มีใครดูแลบ้างลูกน้องดูแล
เยอะไหมเลยเด้อ
เบอร์สอง เจ็ดหนึ่งนางรอง
กกตเชิญอบรมผู้สมัครเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่อบตช้างหมากสถานที่
กกต
นี่อยากให้ตีย้ายใช่ไหมเนี่ย อยากให้ตีย้ายภายยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหม
หนึ่ง
มีของพุทธิสงฆ์กับของเออสามค่ะ พุทธิสงฆ์กับ คูเมืองแต่บังเอิญว่าคูเมืองกับพุทธิสงฆ์เนี่ยคูเมืองนี่มาสองเกือบ
แจ้งประชาสัมพันธ์ให้
นู่นนู่นเดินอยู่นู่น
น้องๆเจ้าหน้าที่ของเรารับทราบด้วยนะครับ ส่วนวันเลือกตั้งนะครับจะเป็นกำหนดมาแล้วนะครับเป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ครับ วัน
เออโอ้
เอามาเอาเอาเท่าที่มีมา
ทันสี่นิ้ว เออ ครบ เออโอเคไหมโอ้
เบอร์สี่ คนมีลำเบอร์สี่นี่ครับ
ครบทุกเขตครับ สี่สิบสองเขตเลือกตั้ง ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่แบบเอาวันนี้ก็คือวันที่ฤกษ์ดีนะเพราะวันนี้จะมีการปิดทองทำบุญที่รัชกาลที่หนึ่งด้วยนะครับ ก็เอาฤกษ์วันนี้แล้วก็หลังจากสมัครเสร็จแล้วก็ ให้สมาชิกที่สมัครทั้งหมดไปร่วมปิดทองทำบุญที่ อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งครับ
มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับในเลือกตั้งครั้งนี้
ก็ความมั่นใจเหรอฮะความมั่นใจเนี่ยผมว่าให้ประชาชนเป็นคนตัดสินดีกว่านะครับ
อืม
เพราะการลงสนามเลือกตั้งแล้วผมคิดว่า ทุกคนมั่นใจแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ ประชาชน มาตัดสินใจในการลงเลือกตั้งครับ
แล้วในฐานะที่เป็นแชมป์เก่าแต่ว่าเมื่อวานเห็นมีคู่แข่งเป็นอดีตสวมีดีกรีเป็นอดีตสวสสนี้มีความหนักใจอะไรไหมคะ
ก็
ของธรรมดาครับการเมืองต้องมีคู่แข่งอยู่แล้วฮะ ก็ ก็ไม่ได้หนักใจฮะ ก็ถือว่าเราแข่งขันโดยประชาธิปไตยนะครับ เราหาเสียงโดย เขาเรียกว่าโดย ความชอบธรรมโดยประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะไม่มีความรุนแรงเหมือนจังหวัดอื่นนะ <laughs> ไม่มีนะครับ
มีแต่ happy
ครับหาเสียงกันโดยบุรีรัมย์หาเสียงกันแบบ happy อยู่แล้วครับไม่มีไม่มีการที่จะมา ใช้ความรุนแรงอะไรไม่มีครับ
อืมทีมนกเขาจูม
มั่นใจไหมครับว่าจะได้รับเลือกตั้งพร้อมสมาชิกทั้งสี่สองเขต
ใน สมาชิก สี่สิบสองเนี่ยผมมั่นใจนะครับเพราะว่าสมาชิกของเราแต่ละคนเนี่ยลงพื้นที่หนักนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาก็ดูแลพี่น้องประชาชนทุกคนอย่างดีนะ
นะครับจากการที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็ ได้สอบถามข้อมูลจากท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด และท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำอบจ บุรีรัมย์นะครับ ก็ทราบว่าการรับสมัครนะครับ ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานจนถึงวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ไม่มีการ จับสลากนะครับ และก็ไม่มีเหตุการณ์ ใดที่เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ